ผมเนี่ยนะหนุ่มท่านนายก ดีนะติด
เอาละครับดูกันใหม่ครับร่องน้ำฝั่งนี้ครับในนามสลามไซรัศมีนำโซ่10 ใบจากดูดูจะช่วยได้ขนาดไหนครับเจอกับน้องนางโพธิ์ทอง ลงมาเลย ว้าวแล้วเรือทั้งคู่ก็ปล่อยทันยานออกมาน้ำแตกกระจุยกระจายกระเด็นกระดอนน้ำเข้าหูเข้าตาจับหน้าจับตาฝีพายกันแทบไม่ได้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีไม่ธรรมดาสลามไซสลามไซทีมงานตำรวจแฝงบริขับไปในน้ำสลามไซรัศมีนำโชคแต่ว่าทีมดูดู10 ใบนั่งในเรือดูที่ว่าร่องน้ำฝั่งรถเป็นเรือไทยแลนด์หนึ่งเดียวกับไทยแลนด์ในน้ำเรือร่องน้ำโพธิ์ทองร่องน้ำโพธิ์ทองวัดโพธารามวัดท่าไคร้วัดโพธารามวัดโพธารามผู้ใหญ่ดำผู้ใหญ่ดำจะทำได้ หรือไม่ได้
ตายหรือไม่ได้ดูลักษณะนี้บอกว่ายังหนีกันออกบอกไม่ได้ว่าลำไหนน้องน้ำโพธิ์ทองพี่น้องบ้านท่าขายลูกขึ้นมาบอกมือผ้าตีคุณทางกระมังบอกก็เฉียกันเรียกว่าน้องน้ำโพธิ์ทองเริ่มจะไปแรงจะแสงนี้จะหนีได้หรือไม่ได้
ไปดูว่าใครเป็นใครนะครับต่างคนต่างอัดต่างคนต่างกันที่วิ่งกันมาเต็มลำบางโขงลำบางโขงฝั่งไทยแลนด์ตรงนี้นะครับสายน้ำสำคัญจะไหนครับเย็นๆแบบนี้เย็นๆแบบนี้ถือว่าได้เวลาครับได้เวลาครับด้วยกันทั้งคู่น้องนางโพธิ์ทองก็ไม่ธรรมดาครับอยู่ร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินพยานจะหนีอยู่จะหนีได้ไม่ได้ในเมื่อสนามไซแล้วก็มีน้ำโจกไม่ธรรมดาแล้วโว้ย
ยังสี่หอยมันคอยเข้าเส้นสายเพราะมันไผจะไปชิงชนะเลิศไผจะชิงอันดับสามร่องน้ำโพทองร่องน้ำโพทองร่องน้ำที่สองไล่คนไล่บทไล่เบียดไล่เสร็จไอ้สีขยี้ตามขึ้นมาตอนนี้สลามไซรัศมีน้ำโชคจากกองประสงค์แขวงจากเมืองบึงกาฬตอนนี้เจอเมืองบึงกาฬคู่อีกคู่สีหนีกันยังบอกผลว่าน้องน้ำโพทองจะทันหรือบ่ทัน
เอาละครับ200 เมตรสุดท้ายบอกว่าไม่มีอะไรแน่นอนครับบอกว่าบังออนจะนอนตื่นสายหรือไม่ร่องน้ำที่หนึ่งก็เรือดีบอกว่าร่องน้ำที่หนึ่งบอกว่าฉลามไซเรือดีวันนี้มาสองรถตู้ไม่รู้ว่ามันทำไมพายแรงแซงดีๆแล้วไปเมื่อน้องนางโพทองลูกตัวไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้พยายามเปิดไม่พายพยายามเปิดไม่พายต่างคนต่างซัดต่างคนต่างบดต่างคนเดียวมาเอาเลยเอาเลยสนามไซสนามไซเอาแล้วนี่
แหมแล้วก็ไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้นครับทีมงานเรือดีสลามไซรัศมีนำโชคก็หิ้วเรือจากวัดโพธารามบ้านท่าไคร้ค่อยๆไหลกันมาค่อยๆไหล เข้า เส้นชัย
โอ้ คิดว่าจะเป่าน้ำเอาแล้ว เอาครับก็รู้กันอยู่ครับ
เอาพี่มาสลามไซเสมอ
คนละเบอร์ครับ ยอมรับสภาพครับ
โอ้มึงดู
ในที่สามอีกแล้วครับเรือผู้ใหญ่ดำครับ ครับให้ขึ้นไปเลยครับเดี๋ยวเอามาจากจับ